สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Shop on Air สินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียวนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมครับเทเป้นะฮะอยู่ที่นี่มาเจอกันตรงนี้แน่นอนเลยครับ วันนี้มีสิ่งดีๆ มาต้อนรับแล้วก็มาเสนอกันด้วย เพราะว่าช่วงนี้นะครับใครๆก็คงจะรู้กันแล้วล่ะครับว่าประเทศไทยของเรานะครับก้าวเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้วนะฮะแหมอากาศเนี่ยนะครับต้องขอบอกว่าร้อนอบอ้าวทีเดียวนะฮะวันนี้ผมมาในชุดที่เรียกได้ว่าเห็นแล้วสะดุดตาครับ สดใสดูแล้วเบิกบาน ดูแล้วสดชื่น ดูแล้วสบาย เหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่กับตัวผมแน่นอนเลยนะครับผมเราอยู่กันนะครับมาตอบโจทย์ครับสำหรับเสื้อผ้าสุภาพบุรุษนั่นคือเสื้อเชิ้ตจาก Arrow เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยครับ หลายๆ คนที่ชมรายการก็น่าจะรู้ว่า Arrow นั้นนะครับเป็นที่ยอมรับของใครหลาย ๆ คนในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย เอาล่ะวันนี้พูดถึงฮาวายครับ ฮาวายนะครับไม่ใช่ประเทศนะ แต่เป็นเกาะเกาะหนึ่งใน อเมริกาครับสหรัฐอเมริกาครับเขาเป็นรัฐรัฐหนึ่งครับที่ได้ได้รับว่าเป็นชื่อไข่มุกแห่งโลกเลย เพราะว่าใครๆก็ต้องไปเที่ยว มีความฝันว่าอยากจะไปเที่ยวเกาะฮาวาย เพราะฮาวายนั้นเป็นดินแดนแห่งสวรรค์บนดินนั่นเองครับ เวลาเราใส่เสื้อนะครับที่เป็นลายฮาวายนะครับ เราจะบอกเลยครับว่า มันดูดีมากนะฮะเราจึงจำลองนะครับสัญลักษณ์ของเกาะฮาวายครับมาไว้บนเสื้อของ Arrow Comfort Fit นะครับรุ่นนี้นี่ Hawaii Collection ที่ผมใส่อยู่มันดูเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับ ดูแพงแค่ไหนครับ ดูดีมีรสนิยมนะครับแน่นอนเลยเพราะว่าเสื้อผ้าของ Arrow ทุกชิ้น ผมบอกเลยครับว่าทำมามีคุณภาพยอดเยี่ยมจริงๆนะครับการตัดเย็บของเขาสุดยอด เอาลายก่อนเลย เราจำลองวายลายเนี่ยนะครับมาไว้นี่คือฮาวายครับคนเห็นต้องรู้เพราะว่ามีต้นพร้าวนะฮะมีกระบองเพชรนะครับมีดอกไม้นะครับมีดอกสับปะรดนะครับมากมายเลย ใครเห็นก็ต้องรู้ว่าฮาวายแน่นอน มันดูแล้วสดชื่น ซึ่งเหมาะกับเมืองไทยนะฮะเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะเข้าใกล้ช่วงสงกรานต์แล้วด้วย โอ้โห หน้าร้อนแบบนี้ มีเสื้อหล่อๆแบบนี้ให้ใส่กันนะฮะอ่ะลายบนเสื้อก็ดูดีแล้วนะครับผมต้องขอบอกว่าทรงนี้นะฮะเน้นในเรื่องของการเข้ารูปพอดี แต่ไม่ย้วยนะครับใครที่มีพุงครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องกังวลนะครับผมสำหรับใครที่รูปร่างไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่ใส่เสื้อรุ่นนี้เป็น Comfort Fit ครับคือใส่แล้วพอดีกับรูปร่างของคุณเลยนะฮะพุงไม่ย้วยแน่นอนไม่ว่าคุณจะนี่ครับติดกระดุมก็ได้นะฮะหรือว่าคุณจะใส่ปล่อยนะครับเพื่อ ความเป็นทางการนะครับแล้วแต่เลยความสะดวกสบายนะครับในแต่สถานการณ์นะฮะดังนั้นเนี่ยใส่รุ่นไหนก็เข้า ดังนั้นเมื่อเราเห็นแล้วครับว่าผ้าเนี่ยนะครับมันเอ๊ะสีสันสดใสขนาดนี้จะเป็นผ้าที่แบบว่าหนาหรือเปล่ามันเป็นยังไงต้องขอบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ผ้านี่นะครับดูฮะเป็น cotton นะครับเป็นผ้า cotton แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะครับมีความบางผมให้ดูด้านข้างเห็นไหมครับนี่ฮะโอ้โห ไม่ได้หนาเหมือนเสื้อผ้าตามตลาดทั่วๆไปนะครับแบรนด์ Arrow เราไม่เอามาใช้แน่นอนนะครับเห็นไหมครับมันบางมากนี่สองด้านเลยนะครับและที่สำคัญแบรนด์อื่นอาจจะไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ใส่ใจในจุดสำคัญจุดนี้ครับแต่ขอบอกว่า Arrow ครับเป็นหนึ่งแบรนด์ในประเทศไทยเท่านั้นครับที่ใส่ใจในเรื่องของเนื้อผ้าที่สามารถมีช่องลมระบายอากาศได้เอาดูครับเดี๋ยวผมให้พี่กล้องเขาซูมนะนี่ดูนะฮะดูนะครับคุณผู้ชมครับผมพลิกให้ดูเห็นไหมครับลายด้านหลังนี้นี่ครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเห็นไหมครับนี่คือตารางช่องลมนะครับตารางช่องลมนี่ทั้งสองด้านเลยตรงจุดๆนี้ครับมันสำคัญยังไงเสื้อผ้าทั่วๆไปครับแน่นอนเลยมันจะเป็นผ้าเนื้อเดียวกันไปหมดเลยแต่นี่นะครับเราระบายอากาศได้ดีครับเรียกได้ว่า air flow นั่นเองนะฮะสามารถระบายเหงื่อระบายน้ำระบายอากาศไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพที่มันร้อนมากแค่ไหนรับรองครับคุณผู้ชมครับมันสุดยอดมากๆเพราะมันระบายอากาศได้ดีนะครับคุณเดินไปกลางแจ้งคุณเจอแดดรับรองว่าเหงื่อคุณออกแน่นอนครับแต่จะทำยังไงล่ะนี่แหละจึงมีช่องลมในการระบายอากาศได้สุดยอดมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญครับมาดูนี่ครับคุณผู้ชมครับปกติทั่วๆไปกระเป๋ากระเป๋าใครเห็นกระเป๋าด้านข้างครับก็จะต้องนึกเลยว่าแหมเสื้อผ้าเนี่ยนะครับมันจะดูเด่นตรงกระเป๋าเนี่ยมันออกมาเนี่ยมันชัดเจนเลยคือกระเป๋ามันจะแบบ ดูแตกต่างนะฮะแต่วันนี้ครับ Arrow Hawaii Collection รุ่นนี้นะฮะนี่กระเป๋ามันพิมพ์เป็นแบบลายเดียวกันไปเลยเราตัดต่อนะครับแต่มัน กลมกลมกลืนครับมันดูเข้ากันเห็นไหมครับไม่มีความแบบแตกต่างกันเลยครับลายเดียวกันเลยแต่เรานี่ครับมีกระเป๋าซ่อนอยู่ข้างในอีกต่างหากเอานี่ครับที่ผมเหน็บอยู่คือปากกา เพราะเรามีช่องเสียบปากกาให้กับคุณผู้ชายแน่นอนเลยครับคุณสุภาพบุรุษนั้นจะต้องพกปากกาเพื่อไว้ทำธุรกรรมทางการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับบ่อยมากเราจึงซ่อนปากกาไว้นี่ครับ เห็นไหมนี่คือความน่าค้นหาของแบรนด์ Arrow นะครับทำให้คุณดูแพงนะครับเรียบเลยและที่สำคัญครับโลโก้ตรงนี้บ่งบอกถึงความเป็น Arrow ได้อย่างดีใครเห็นก็รู้ครับว่าคุณใส่เสื้อที่ดูหรูดูแพงอย่าง Arrow ครับเนี่ยเราก็เหน็บปากกาเข้าไปนะฮะสบายๆนะครับผมคุณจะไปไหนก็ได้นะฮะไม่ว่าจะไปทำงานนะครับไปออกเดทนะครับไปเดินเล่นนะครับรับรองว่าคุณใส่ Hawaii Collection ของเสื้อ Arrow รุ่นนี้ Comfort Fit นะครับไปไหนก็ได้นะครับมันทั้ง formal ก็ได้นะครับแบบสบายๆ relax ก็ได้อ่ะทีนี้นะครับมาพูดถึงเรื่องของกระดุมบ้างกระดุมของ Arrow ถ้าสังเกตดีๆคุณผู้ชมครับกระดุมของ Arrow ไม่ใช่กระดุมทั่วๆไปเพราะว่ากระดุมของ Arrow เราปั๊มสกรีนนะครับแบรนด์ของ Arrow ไปที่เม็ดกระดุมทุกเม็ดนี่นี่แหละครับผมเป็นตัวการันตีว่าคุณไม่ได้ใส่ของปลอมแน่นอนนะฮะเมื่อกระดุมนะครับมีแบรนด์ Arrow ชัดเจนทุกเม็ดขนาดนี้มั่นใจได้เลยครับว่าเป็น Arrow ของแท้และที่สำคัญครับนี่ฮะ กระดุมสำรองอยู่ด้านข้างครับผมเก็บเอาไว้สำหรับใครนะครับที่วันหนึ่งเนี่ยนะครับเกิดทำกระดุมหลุดกระดุมขาดครับเราก็จะมีกระดุมสำรองให้อีกหนึ่งเม็ดนะฮะนี่เป็นการสำรองให้เราคิดแล้วก็ใส่ใจนะครับสำหรับคนที่จะซื้อเสื้อผ้าหรือว่าเสื้อเชิ้ตดีๆสักตัวหนึ่งนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะคุณพ่อซื้อมาคุณลูกก็ใส่ได้อีกด้วยนะฮะเป็นอะไรที่ช่างเหมาะสมกันจริงๆเลยนะครับผมเขาเรียกว่าแต่งได้หลากหลายสไตล์นะครับไม่ว่าคุณจะไปทำงานครับผมพูดได้เลยดูอย่างแบบหุ่นของเราได้ไปทำงานนะฮะคุณจะใส่ทับก็ได้นะครับผมสามารถที่จะใส่ทับนี่ฝั่งนี้นะฮะนี่ดูดีทีเดียวนะอ่าใส่ทับนะครับใส่กางเกงสแล็กเข็มขัดนะฮะแล้วก็ติดกระดุมนะครับผมปล่อยทรงตัวแบบนี้เลยครับเห็นไหมครับว่ารูปทรงนั้นเข้ารูปพอดีช่วงไหล่เห็นไหมครับตั้งตรงแนวเลยนะฮะแล้วผ้านะครับเป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลยครับของเราขึ้นชื่อเรื่อง Wrinkle Free ฮะไม่รีดก็ได้สะบัดสะบัดนะครับแล้วพับใส่เลยนะฮะรับรองว่าเสื้อก็ดูดีแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูแบบนี้บ้างนี่คือแบบที่ผมบอกไปนะครับเป็นทางการไปทำงานไปหาผู้ใหญ่ไปได้เลยครับคุณผู้ชายตอนตกเย็นฮะนัดสาวๆไว้ครับผมไปเดินเล่นกันดีกว่าไปเดินห้างดีไหมหรือไปเดินชายทะเลนะครับปลดกระดุมออกครับนี่เผยให้เห็นเสื้อข้างในนิดหน่อยนะครับหนึ่งชั้นนะครับหรือเราจะพับแขนเพิ่มเข้าไปเพื่อความรีแลกซ์แล้วก็สบายๆนะครับของคุณผู้ชายนะครับในวันสบายๆคุณสามารถใส่เสื้อตัวเดียวนี่แหละแต่สามารถไปได้ถึงสองงานนะครับพับแขนเปลี่ยนลุคทันทีคุณผู้ชมครับมันสุดยอดมากๆอ่ะใครๆก็ทำได้คุณผู้ชมก็ทำได้นี่เห็นไหมฮะพับแขนไปเลยนะฮะพับไปเพื่อความดูดีของเรานี่ผมเอาอกเอาใจมากเลยหุ่นตัวนี้ <laughs> นี่ครับเราพับครับง่ายๆฮะแล้วผ้าก็บางสบายขนาดนี้อ้าวดูครับว่ามันเป็นยังไงครับเรามาวัดไซส์กันด้วยสำหรับใครที่ต้องการจะทราบไซส์ของตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับการวัดไซส์เราวัดที่อกนะฮะนี่ครับเราก็เอาสายวัดมานะฮะวัดไซส์นะครับเราวัดที่รอบอกคุณผู้ชายเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนผมก็ติดตัวเองนะฮะไซส์ M ครับจะอยู่ที่ไซส์ M นะครับเดี๋ยวผมวัดของผมก่อนตึ๊บตึ๊บตึ๊บสามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนี่แหละนะครับสามสิบแปดถึงสี่สิบนิ้วนะครับผมเราวัดเป็นนิ้วนะครับก็จะอยู่ที่ไซส์ M นะครับผมไซส์ M นะครับผมสามสิบแปดถึงสี่สิบนะครับไซส์ M แต่ถ้าเกิดไซส์ L ครับสี่สิบถึงสี่สิบสองนิ้วนะครับเราเลือกไซส์ L ไซส์ L ไปใส่ได้เลยนะครับส่วนไซส์ เอ็กซ์ แอล สำหรับไซส์ใหญ่สุดของเราจะสี่สิบสองนิ้วถึงสี่สิบสี่นิ้วนะครับผมคุณก็ลองวัดหน้าอกก่อนของตัวเองนะครับผมคุณผู้หญิงเนี่ยแหละจะซื้อของขวัญให้คุณผู้ชายที่บ้านก็ได้นะครับลองไปวัดรอบอกให้คุณสามีหน่อยนะฮะหรือคุณผู้ชายก็วัดเองนะครับผมแล้วคุณก็จะได้รู้แล้วบอกไซส์มาได้เลยตอนนี้ผมจะพิสูจน์อะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันแบบสดๆเลยอีกครั้งหนึ่งดีกว่าอ่ะมาดูฮะ นี่นะครับสเปรย์ฟอกกี้นะครับเสื้อสีสวยทั้งสองตัวนี้นี่นี่ที่เห็นอยู่นี่นะครับที่ผมใส่นะครับนี่สีเขียวอ่อนก็คือตัวนี้นะครับสีเขียวน้ำทะเลก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นสีที่ใครๆนะครับผมก็ต้องรู้สึกว่ามันสดใสและสดชื่นมากใส่ไปไหนนะครับรู้สึกว่าสบายนะฮะเหมือนกับเดินไปเที่ยวกับเราแล้วมันรู้สึกแหมคนคนนี้นะครับเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสทีเดียวเพราะว่าสีเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกรสนิยมนั่นเองอ่ะนี่ครับฟอกกี้ฟอกกี้อยู่ในมือนี้นะครับนี่คือน้ำนะครับไม่ใช่น้ำกรดนะฮะดังนั้นผมจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูไปพร้อมกับผมเลยสดๆนะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับ น้ำเนี่ยนะครับเวลาฉีดเข้าไปในผ้าของ Arrow ตัวนี้เสื้อเชิ้ตตัวนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรที่ผมบอกว่ามันมี airflow ก็คือเอ่อช่องระบายอากาศหรือช่องลมพิเศษดูนะครับผมคุณผู้ชมครับที่แบรนด์อื่นเสื้อผ้าอื่นไม่มี ฉีดเข้าไปเลยนี่นะฮะนี่นะครับน้ำเข้ามาแล้วนะครับผมปาดเลยครับนี่คือนี่คือน้ำอยู่นะครับอ่ะมันแฉะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู คุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดูมุมนะครับเอาให้เปียกเลย นี่ครับเอาให้แฉะฮะผู้ชมอย่าเพิ่งถามว่าทำไมฉีดไว้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะเออแล้วเดี๋ยวรอเวลาจุดจุดนี้สำคัญที่สุดเลยคุณผู้ชายครับคุณเคยเห็นไหมครับเวลาคุณรีดปกคอเองหรือให้คุณแม่บ้านน่ะเป็นผู้ที่รีดปกคอคุณเห็นไหมครับว่าปกคอคือสิ่งที่น่ารำคาญใจที่สุดมันคันเลยอะเวลาเราใส่แล้วมันก็จะคันแล้วเวลารีดนะครับช่วงปกคอเห็นไหมครับมันก็จะแบบว่าตรงนี้ก็จะดำก็จะเป็นปื้นนะครับก็จะเปลี่ยนสีได้ตรงขอบคอเนี่ยแต่ที่นี่ขอบอกว่า Arrow เขาจัดให้ครับเขาใส่ผ้ามาอีกหนึ่งชิ้นเพื่อเป็นการป้องกันนะครับการระคายเคืองของคอและป้องกันการรีดแล้วทำให้ผ้านั้นดำเป็นก้อนนะฮะตัวนี้เลยนี่ครับซับมาอีกหนึ่งชั้นเห็นไหมครับความแตกต่างของ Arrow แล้วดูลายด้ายครับความถี่ของด้ายมันละเอียดมากมากซะจนแบบผมแทบจะมองไม่เห็นจะต้องเอากล้องมาส่อง <laughs> ให้เห็นถึงได้เลยว่ามันถี่แล้วโอ้โหตารางเล็กมากนะครับแล้วมาดูตรงช่วงนี้ครับ บ่าหลังช่วงนี้ครับเห็นไหมฮะปกติคุณผู้ชายนะครับเวลาใส่นะฮะจะต้องมีเหงื่อออกช่วงหลังคอนะครับแน่นอนเลยแต่ไม่ต้องห่วงครับเหงื่อครับซับได้เลยนะฮะเพราะว่าด้านหน้าด้านหลังลายยังเหมือนเดิมครับแต่เราแค่ซับด้านหลังด้านในนะครับให้มีเนื้อผ้าอีกหนึ่งชั้นในการซับเหงื่อป้องกันเหงื่อเพื่อที่จะทะลุไปอีกหนึ่งด้านนะครับคือด้านหลังเวลาใส่แล้วเดินมีเหงื่อขึ้นขี้เกลือเนี่ยน่าเกลียดมากดังนั้นเนี่ยเราใส่ใจ Arrow ใส่ใจนะครับในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการระบายอากาศนะครับในเรื่องของการปกป้องผิวนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมเมาส์เพลินนะครับมาดูเสื้อผมครับเมื่อกี้ฉีดไว้นะครับที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะมันคือตรงนี้นี่เองผมฉีดน้ำเอาไว้สักครู่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับกดซับเข้าไปกับเสื้อชั้นในของผมครับถ้ามันเปียกคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับนี่ครับกดเข้าไปแน่นๆเลยครับเพื่อให้ดูครับว่าผ้ามันแห้งเร็วดู นี่ครับไม่มีเลยครับเห็นไหมน้ำมันระเหยออกไปแทบจะไม่เหลือแล้วครับมันบางมากคุณผู้ชมอย่าลืมครับไซส์ ไซส์ครับไซส์นะฮะสามสิบแปดนิ้วถึงสี่สิบนิ้วครับไซส์ M นะครับคุณผู้ชายเลือกมาลองวัดรอบอกนะครับไซส์ L จะอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบสอง นิ้วครับและไซส์ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับนี่แหละคือวัดไซส์มาแล้วก็โทรมาสั่งซื้อตอนนี้ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า แปด นะครับ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า แปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อให้คุ้มซื้อครบ สามพัน เลยครับสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสามารถสอบถามกับทาง call center ได้เลยนะครับผมเพื่อประโยชน์ของคุณลูกค้าเองต้องโทรเข้ามารีบโทรเข้ามาเลยนะครับมีสองสีครับสีเขียวน้ำทะเลนะครับแล้วก็ที่ผมใส่ครับที่เทปใส่อยู่สีเขียวอ่อนนะครับนะอย่าลืมนะเพราะว่าเสื้อที่สามารถแบบดูเท่ดูดีขนาดนี้เห็นไหมกระเป๋าเนี่ยยังดูไม่รู้เลยว่ามันคือกระเป๋าเพราะมันเป็นลายต่อลายเลยนะครับไม่ชนกันแล้วก็ไม่แตกต่างมันไม่ได้เด่นออกมาแล้วมีนี่ครับรูซ่อนที่เสียบปากกาด้วยเห็นไหมครับเท่ขนาดนี้พร้อมกับแบรนด์ Arrow นะครับที่คุณก็ใส่ไปไหนแล้วคุณก็เห็นเลยครับว่ามันเท่แค่ไหนหลายคนมองรู้ทันทีว่าคุณเป็นคนที่มีรสนิยมของตัวเองนะฮะคุณจะไปเที่ยวฮาวายก็ได้หรือคุณจะไปเที่ยวทะเลในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ต้องขอบอกว่าเหมาะมากๆสินค้าดีราคาประหยัดที่นี่ที่เดียวกับ Shop on Air วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมโอกาสหน้าเทเป้มาใหม่จะมีอะไรมาแนะนำก็ต้องติดตามนะครับฝากเสื้อของ Arrow ไว้ด้วยกับเสื้อ Arrow Comfort Fit Hawaii Collection ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ต้อนรับซัมเมอร์ด้วยแฟชั่นเสื้อผ้าสำหรับคุณผู้ชายจาก Arrow กับ Hawaii Collection เสื้อเชิ้ตแขนสั้นที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ด้วยลายฮาวายให้คุณรู้สึกสบายเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมช่องลมระบายอากาศในรูปแบบผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใส่เมื่อไหร่ก็หล่อเท่ไปทั้งวัน ชุดทำงานชุดเที่ยวชุดเดียวกันเลยค่ะ มีสองสีให้คุณได้เลือก สีเขียวอ่อนและสีเขียวน้ำทะเล โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ เซตที่ หนึ่ง ซื้อเสื้อเชิ้ตแขนสั้น Arrow Hawaii Collection หนึ่ง ตัว ราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท และคุ้มสุดๆ เซตที่ สอง ซื้อเสื้อเชิ้ตแขนสั้น Arrow Hawaii Collection สอง ตัว เหลือเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ประหยัดทันที แปดร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะคะ การวัดไซส์มีดังนี้ค่ะ ไซส์ M อก สามสิบแปดถึงสี่สิบ นิ้ว ไซส์ L อก สี่สิบถึงสี่สิบสอง นิ้ว และไซส์ เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ นิ้ว และพิเศษมากไปกว่านั้น ซื้อสินค้าในรายการมูลค่ารวม สามพัน บาทขึ้นไป ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ โทรเลยค่ะ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ห้า แปด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ